ท่านพี่น้องครับมีคอมเมนต์มาเห็นว่าแล้วคนเกิดจากดินที่พระเจ้าปั้นท่านผู้รู้ผู้ศรัทธาผู้เข้าใจของแท้นี่เชื่อฟังดูไม่ได้อย่างไรคือเขากำลังจะบอกว่าการที่เราเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยสร้างมนุษย์คนแรกมาก็คือท่านนบีอาดัมโดยการปั้นนะครับใช้ดินปั้นมาเนี่ยเชื่อไปได้อย่างไรคำถามคือแล้วทำไมจะเชื่อไม่ได้ทำไมพระเจ้าจะปั้นมนุษย์คนแรกไม่ได้นะครับถามว่าเพราะอะไรถึงเชื่อไม่ได้ครับท่านมีอะไรมาพิสูจน์ว่าเป็นไปไม่ได้ที่พระเจ้าจะปั้นมนุษย์คนแรกขึ้นมาแล้วใส่วิญญาณไปให้แล้วให้เกิดเป็นร่างกายมนุษย์ก็อย่างที่เชื้ออสุจิตัวหนึ่งเนี่ยที่ไร้ชีวิตเนี่ยเข้าไปผสมกับเข้าไปในมดลูกผสมกับไข่ผู้หญิงไงแล้วก็เกิดเป็นร่างกายเติบโตมาเป็นรูปร่างหน้าตาต่างๆทำไมแล้วมันต่างจากดินตรงไหนพระเจ้าใช้วิธีการสร้างมนุษย์คนแรกกับมนุษย์หลังจากนั้นเนี่ยด้วยวิธีการที่แตกต่างกันเนี่ยตกลงเอาอะไรมาพิสูจน์ว่าผิดพระเจ้าเลือกสร้างมนุษย์คนแรกด้วยกับวิธีการหนึ่งและหลังจากนั้นมนุษย์ถัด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 มาพระเจ้าก็ใช้อีกวิธีการหนึ่งในการสร้างถามว่าผิดตรงไหนนะครับผิดตรงไหนประเด็นคือท่านเนี่ยมีปัญหาเพราะท่านไม่เชื่อในพระเจ้าแต่แรกไงหาอยู่ที่ท่านถ้าท่านเชื่อในพระเจ้าแต่แรกพิสูจน์ความจริงด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความซื่อสัตย์ต่อตัวเองเชื่อว่ามีพระเจ้าจริงเนี่ยไม่ยากเลยครับที่จะเชื่อว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์มาแรกด้วยกับวิธีการหนึ่งและหลังจากนั้นพระเจ้าก็สร้างกระบวนการให้เกิดมนุษย์ด้วยกับอีกวิธีการหนึ่งถามว่าท่านเอาสิทธิ์อะไรมาบังคับพระเจ้าว่าจะต้องสร้างแบบนั้นแบบนั้นเท่านั้นแบบนี้แบบนี้เท่านั้นห้ามสร้างแบบนี้ห้ามสร้างแบบนี้แต่ให้สร้างแบบนั้นท่านเอาสิทธิ์อะไรมาการบังคับพระเจ้าว่าต้องสร้างแบบที่ท่านต้องการเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้าจะสร้างมนุษย์คนแรกคนแรกจากดินและใส่วิญญาณเป่าวิญญาณเข้าไปให้มนุษย์มีชีวิตขึ้นเป็นมนุษย์สมบูรณ์เลยโตเลยทันทีเลยไม่ผ่านกระบวนการอสุจิผสมกับไข่ทำไมพระเจ้าจะทำไม่ได้หลังจากนั้นพระเจ้าให้อสุจิที่ไร้ชีวิตวิ่งเข้าไปว่ายแหวกว่ายเข้าไปไปไปผสมกับไข่ของผู้หญิงนี่กับวิธีการนี้ผิดตรงไหนพระเจ้าสร้างไก่มาโดยให้มันฟักไก่แล้วก็เกิดมาคือปัญหาคือท่านเนี่ยไม่เชื่อในพระเจ้าเมื่อท่านไม่เชื่อในพระเจ้าเนี่ยท่านก็นะครับต่อยอดอะไรต่ออะไรสารพัดเลยเพราะปัญหาอยู่ที่ท่านท่านไม่ได้พิสูจน์พระเจ้าถ้าท่านพิสูจน์ว่าพระเจ้ามีจริงเนี่ยคำถามคือมันยากตรงไหนมันแปลกตรงไหนที่พระเจ้าจะสร้างสิ่งต่างๆด้วยกับวิธีการที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นปัญหาอยู่ที่ท่านนะครับว่าท่านเนี่ยต้องไปพิสูจน์พระเจ้าให้เข้าใจว่าพระเจ้ามีอยู่จริงเพราะอะไรถึงมีอยู่จริงมีกระบวนการมีมีมีหลักฐานเชิงประจักษ์แบบไหนอย่างไรบ้างท่านต้องไปศึกษาถ้าท่านไม่ศึกษาท่านก็จะพูดอะไรแบบไร้เหตุผลแบบนี้มาเนี่ยนะครับก็ฝากเอาไว้สั้นๆนะครับ